สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงอัญชลีเอี่ยมสะอาดนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอกิจกรรมนะคะ ส่งเสริมการอ่านของโรงเรียนวัดปลาไหลค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกของเรานะคะ จะเป็นกิจกรรมการอ่านหนังสือ พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เรื่องแก้วจอมแก่นค่ะ สำหรับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของเรานะคะ ก็จะเป็นการบูรณาการระหว่างรายวิชาเสริมทักษะการอ่านกับภาพยนตร์สั้นนะคะ เป็นรายวิชาเพิ่มเติมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะคะ โดยทีมงานภาพยนตร์สั้นนะคะ ก็จะนำเนื้อเรื่องบางตอนของหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องแก้วจอมแก่นนี้นะคะ มาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะ หลังจากนั้นก็เขาเนี่ยก็จะต้องอ่านรายละเอียดเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบอย่างละเอียดก่อนนะคะ เพื่อเป็นการ วิเคราะห์ตัวละครนะคะ ให้เข้าใจถึงบทบาทของตัวละครนั้นๆนะคะ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดหรือว่าแสดงออกมาเนี่ยได้อย่างสมบทบาทนะคะ มันก็จะมีเรื่องของการวางแผนการทำงานเป็นทีมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจัดกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลแฟนพันธุ์แท้แก้วจอมแก่นนะคะ โดยจะจัดขึ้นในงานวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ของโรงเรียนวัดปลาไหลของเรานะคะ ในการตอบคำถามเนี่ยก็จะมีการตอบคำถามจากเนื้อเรื่องแก้วจอมแก่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตัวละครนะคะ เนื้อเรื่องหรือว่าข้อคิดที่ได้นะคะ โดยทีมงานภาพยนตร์สั้นนะคะ ก็จะรับหน้าที่นะคะ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้นะคะ ให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนเนี่ยได้รับทราบนะคะ ผ่านตัวอย่างนะคะ ภาพยนตร์สั้นจากเรื่องแก้วจอมแก่นนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะนำตัวอย่างภาพยนตร์สั้นเนี่ยไปฉายให้กับน้องๆแต่ละระดับชั้นนะคะ ได้ชมในห้องเรียนนะคะ ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสนใจนะคะ ที่อยากจะหาหนังสือเรื่องแก้วจอมแก่นมาอ่านนะคะ เพราะว่าเรื่องราวที่เรานำไป ถ่ายทอดให้ชมเนี่ยเป็นเรื่องราวตอนที่มีความสนุกสนานนะคะ ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นนะคะ ทำให้เด็กๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าแล้วเรื่องราวตอนอื่นๆล่ะจะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะคะพี่จะมาประชาสัมพันธ์ กิจกรรมนะคะ แฟนพันธ์แท้แก้วจอมแก่นนะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันภาษาไทย ซึ่งถ้าใครตอบคำถามได้ จะได้รางวัลเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มใครอยากได้ไหม อ่าถ้าอยากได้ก็ต้องมาอ่านนะ แล้วก็เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้จะเกี่ยวกับแก้ว แล้วก็เพื่อนๆของเขา มีหลายตอนนะคะ แต่ละตอนสนุกมากๆเลยนะ ต้องมาอ่านให้ได้นะอ่ะแต่ว่าวันนี้พี่มีตัวอย่างภาพยนตร์นะคะ จากตอนถามผีให้น้องๆได้รับชม อยากดูกันไหม อ่ะถ้าอยากดูเชิญรับชมได้เลยค่ะ
มีอันเล็กกว่านี้ไหม ขอเชิญดวงวิญญาณบริเวณนี้มาสิงสถิตในตะเกียบด้วยเถิด ถ้าดวงวิญญาณมาสิงสถิตในตะเกียบแล้ว ขอให้ตะเกียบชี้ขึ้น ตุ๋ยไหนละแก้วที่ให้ไปหามา
อ่ะ นี่ไงล่ะ
โอ้โห ครอบทีเดียวสี่ตัวเลยเนาะ มีอันเล็กกว่านี้ไหม เฮ้ยทำไมแก้วไม่ขยับเลย
คนเราอะมีความสามารถในการติดต่อกับวิญญาณไม่เหมือนกัน แต่เราอะมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้ ตอนที่เรายังเด็กอะเราเห็นวิญญาณพ่อเราด้วย
แก้ว แต่พ่อเธอยังไม่ตายนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆได้เนี่ยไม่เป็นเพียงแค่การปลูกฝังในเรื่องของการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านเท่านั้นนะคะยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยเขาได้คิดนะคะได้วิเคราะห์ได้ฝึกความกล้าแสดงออกหรือความคิดสร้างสรรค์นะคะจากทีมงานภาพยนตร์สั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการวิเคราะห์นะคะตีความตัวละครนะคะออกมาเพื่อถ่ายทอดนะคะเป็นเรื่องราวแล้วก็จัดทำเป็นภาพยนตร์สั้นให้น้องๆเนี่ยได้รับชมส่วนน้องๆเองนะคะถ้าเราบอกว่าอ่านหนังสือเรื่องนี้สิสนุกนะนะคะการกระตุ้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่เพียงพอแต่เมื่อถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์นะคะเด็กๆได้เห็นมิติของการแสดงนะคะก็จะเกิดความกระตือรือร้นนะคะความอยากรู้อยากอ่านเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารูปแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของโรงเรียนวัดปลาไหลของเรานะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูที่สนใจนะคะนำไปต่อยอดนะคะ หรือว่าไปพัฒนานะคะ ปรับปรุงให้มันเข้ากับบริบทของโรงเรียนของท่านต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ